สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมมีหลักแฟนช่อง เว่านัวทัวร์สวน มื้อนี้พาพี่น้องมาเมืองไฮ่เมืองนาครับ หลังจากที่พายุ เตียนหมู่นะครับ เข้านะครับ ก็ มีน้ำอยู่หน้าอยู่สาครับ มาหน้า มาเก็บบักหอยเชอรี่ครับ ยังมีอยู่ครับบักหอยเชอรี่อยู่ในหน้านะครับก็ยังหลงเหลืออยู่นี่ครับ เก็บได้ก็เอามาปล่อยในสานี่แหละพี่น้อง เอาแหนแดงมาปล่อยน้ำ บักหอยเชอรี่กับแหนแดงแหนแดงก็เลี้ยงไว้ เป็นอาหาร ปลาเนาะครับ ช่วงนี้ก็ พายุเข้า ฝนมามีน้ำ นี่ครับ พาพี่น้องมารอเมืองหน้าเนาะครับ ปีนี้ไข่แน่ พ่อได้น้ำใส่สาครับก็สูบเขาเอา เพราะว่าขอบสานี่มันสิสูงก็ระดับ งานหน้าระดับที่หน้าอยู่ประมาณห้าสิบเซน ก็เฮ็ดท่ออยู่ครับท่อเชื่อมต่อจากหน้าเขามาสานี่ พอน้ำมันอยู่ในระดับที่ว่า เสมอกัน มันก็สิดันกันเนาะบัดนี้ พอมันดันกันมันอยู่ระดับเดียวกันแล้วเราก็ปิดท่อก็ สูบขึ้นมาให้มันถึงเนี่ยครับถึงสิสูบให้มันถึง ตะลิ่ง ถึงขอบสานี่ละ นี่หน้าของ นวดทั่วสวนนี่แหละครับ โกบักพร้าว ปลูกไว้หลายต้นนี่ครับบักพร้าวน้ำหอมแต่ว่ามันแล้งเนาะ มันแล้ง มันก็ตายทั้ง แมงปีกดำ แล้วก็ด้วง ด้วงมากินนะครับก็เหลืออยู่ประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบ สิบกว่าต้นนี่ละมั้ง แต่แรกๆแต่ขุดสาใหม่ๆนี่ก็เริ่มปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้นี่อ้อม ประมาณยี่สิบกว่าต้นพุ่นละ ตอนนี้เหลือเหลือสิบกว่าต้นมันตายนะครับ ปีนี้ก็ถือว่า ไคแน่อยู่ครับน้ำ พายุ มาดอกนี่ละ เตียนหมู่นี่ละ ตอนแรกว่าสิบ่ได้กินข้าว เทิงแห้งเทิงแล้งหญ้าก็หลายพี่น้อง พอฝนมามีน้ำ หญ้าก็สิยุบลง ก็ไคแน่ สูบน้ำเข้าสานี่ครับก็ใส่นี่ละ ปั๊มแซ่ หรือว่าไดโวนี่แหละครับ ท่อสองนิ้วเนาะ มีสะพานปลาพร้อมเด้ สะพานปลาน้อยๆพอได้มายืนง่อย มาเมืองปลามาให้ หัวอาหารปลาเนาะครับ น้ำก็สีดำจักน้อยเนาะเพราะว่าสูบมาจากงานหน้ามันก็สิมี ปุ๋ยมีฝุ่น มีเศษหญ้าเศษฟางที่มัน กำลังสิย่อยสลาย แต่คาดว่าน้ำบ่เน่าดอกครับ เพราะว่าในดินนี่มันก็สิ มีจุลินทรีย์หลายอยู่ที่สิย่อย สลายอินทรีย์วัตถุหมู่นี้เนาะน้ำบ่พอสิเน่าย้อนดอกพี่น้อง นี่ครับ ในสาของผมนี่เลี้ยง เลี้ยงปลา ก็คือมีปลาสลิดครับ ปลาสลิดนี่โอ้ยการ ขยายพันธุ์หรือว่าแพร่พันธุ์นี่ไว เอามาปล่อยบ่กี่ตัวเด้ครับออกลูกแพร่พันธุ์หลายเลย อยู่นี่ว่ามันสิหลายพันตัวอยู่ติปลาสลิดอ่ะ แล้วก็ปลานิลเพิ่งสิมาเริ่มปล่อยปีนี้ล่ะปลานิลเป็นนิลจิรดา แล้วก็มีทับทิม ที่เอามาปล่อยไว้ แต่ว่าปลา หน้านี่มันก็สิ มียังมีอยู่ปลาช่อนเนาะปลาคอนี่ มัน โดดเข้ามาในสา มันมีอยู่แต่เก่าแล้วนะครับ แหนแดงครับ เอามาปล่อยบ่หลายดิเลี้ยงไว้ เลี้ยงใส่โบกปูนไว้ใส่วงบ่อไว้ เกาออกมาให้ปลาเทละ โลนี่นะครับมันมันขยายพันธุ์อยู่นี่ มันก็มันก็แพร่พันธุ์ไปนะครับพุ่น ก็แพร่พันธุ์ไป ที่เหลียวเห็นอยู่ขอบขอบ สีเขียวๆนะ ที่เราเห็นเขียวๆนั่นคือแหนแดงเด้ พวกพวกปลากินพืชพวกปลาสลิด ปลานิ่น มันก็สิขึ้นมาสวบกินนะครับมันขึ้นมาสวบอยู่นี่ บักหอยเชอรี่ก็ปล่อยไว้นำกันนี่ละ หอยเชอรี่ก็ปล่อยไว้เนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี่มันต้องเลี้ยงกินเอาครับ ต้องเลี้ยงกินเอาเนาะ นี่ครับแหนแดง แหนแดงผมซื้อพันธุ์มานำมัน ฟาร์มของ เดชาฟาร์มครับ เดชาฟาร์มบ้านหนองผือจตุรพักษ์วิมานนี่ล่ะ ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับผมซื้อมาน้ำเพิ่น เอามาน้ำเพิ่นหนึ่งกิโลครับพี่น้อง เอามาน้ำเพิ่นกิโลหนึ่งแล้วก็มาเลี้ยง ใส่อ่างปูนโบกปูนไว้ พอมันขยายเต็มบ่อ ก็ตักมาให้ปลาอยู่ในสานี่ครับที่เลี้ยงไว้นี่เนาะ ตักมาให้ปลาอยู่ในสานี่ครับนี่ครับ มันก็ขยายพันธุ์อยู่ครับมันก็ขยายพันธุ์ได้เยอะรู้สึกว่าในสานี่มันก็ แพร่ไปหลายเติบอยู่แหนแดงเนี่ยครับ เพราะว่าสาหน่วยนี่มันก็ หน่วยใหญ่อยู่ การขยายพันธุ์ก็ การนั่นก็ดีอยู่ครับปลาก็มาตอดกินนี่นะครับนี่ นี่ พวกปลาสลิด ปลาสลิดนี่มักคัก ที่เห็นบ่อนๆอยู่นี่เนาะ เห็นบ่อนๆอยู่นี่คือปลาสลิดดินี่ มาตอดกินแหนแดงครับ แหนแดงนี่เป็นอาหารของปลาของหอยของกุ้งได้เนาะ ผู้ใดที่เลี้ยงปลากินพืชนะครับพี่น้อง เลี้ยงแหนแดงไว้น้ำครับ เฮาได้พันธุ์มาจาก โลนึงนี่เฮาก็สามารถขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ จึงอยู่ในสาผมนี่อยู่ในบ่อปลาผมนี่ จะใส่แหนแดงเป็นอาหาร นี่ครับ นี่ซูมให้พี่น้องเบิ่งปลากัน สิเหลียวเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ